ให้แล้วบ่ ตั้งจอกิน เอ้า สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คน มื้อนี้ยายนางมากินแจ่วปลาแดกกับบักแตง มีทั้งแบบสุกและแบบบ่สุกค่ะ เอ้า อันนี้แบบสุกเนาะค่ะเนาะ แบบสุกอันนี้ อุ้ย เทลงเห็นๆ กันชัดๆ เลยค่ะทุกคน พู้นน่ะ แจ่วปลาแดก อันนี้แบบดิบค่ะ เทลงเลย กินทั้งสองอย่างเลยมื้อนี้ ให้พี่น้องเห็นเลย กินแจ่วปลาแดกกับบักแตงอ่อน มาค่ะ มา มากินนำกันค่ะ พู้นน่ะ นึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆ เลยค่ะ คือเก่า ขาดข้าวเหนียวบ่ได้ กับเนื้อแห้ง อุ้ย คักหลาย เอาไว้ใส่ก่อน ไว้นี่แหละเนาะ พี่น้อง บัดนี้ยายนางสิเอาให้เบิ่ง พู้นน่ะ พี่น้อง บักแตงอ่อนๆ แล้วก็บักลิ้นไม้ บ่าวญ้อเอาขึ้นมาให้บางยา บักลิ้นไม้นี่ บักแตงอ่อนๆ เนี่ย หลานสาวเอามาส่งค่ะ แต่นาทม อำเภอนาทมค่ะทุกคน เฮ้ย มา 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 มากินกันเลย แตงบ้านๆ เฮานี่แหละค่ะทุกคน อ่อนๆ เนื้อแห้ง อื้อหือ คักหลาย อันแรก อันดิบก่อนนะคะเนาะ จ้ำลงไปเลยค่ะนี่ อื้อหือ คักคักคัก หอม คักอะทุกคน เห็นบ่ค่ะ มาเด้อ มาเด้อ คำข้าวฮ้อนๆ ข้าวเหนียวเหนียวสมชื่ออีหลี ไปเฮ็ดกับข้าวมื้อนี้ ข้าวนั่นเพิ่นเลยเหนียว คักอะไร แซ่บค่ะ ทอดเนื้อแห้ง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ กระเจี๊ยบยายนางยังอยู่เด้อค่ะ ลองเอาสุกเบิ่งก่อนค่ะ คุณมื้อนี้ นี่นะ โอ้ย คัก คือเก่าค่ะ จ้ำลงเลย แซ่บคือเก่าค่ะ คักหลาย กินข้าวเหนียว บ่มีว่าสิบ่จิกเนาะค่ะเนาะ บักเขือค่ะ แซ่บเด้อค่ะ แจ่วปลาแดกบอง บ่เค็ม คัก แตงก็หวาน แจ่วก็แซ่บ แซ่บค่ะ แซ่บ กินกับผักมันน่ะกินได้ตลอดเนาะเนาะ อู้ย คัก คัก ตบท้ายด้วยน้ำเย็นๆ แซ่บคักหลายค่ะทุกคน เอาบักแตงน้อย หวานๆ อ่อนๆ มาคุยแจ่วปลาแดก กินกับทอดเนื้อแห้ง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ แซ่บหลายค่ะ ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนที่รับชมยายนางค่ะ กับบ่าวพันธุ์ไทญ้อ ขอบคุณมากมาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย